จับมือกันไว้ไม่มีอะไรขวางใจให้เราต้องพลากจากกัน นับวันเนิ่นนานมีแต่ความสัมพันธ์มีไมตรีฉันเพื่อน
กับผมในนาม สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และในฐานะศิษย์เก่าวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ปี 2510 ก็ใคร่ขอเชิญชวน ศิษย์เก่าตั้งแต่เป็นวิทยาลัยครู สถาบันราชภัฏและมหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ ได้มาร่วมงานคืนสู่เหย้า ซึ่งเราจะจัดกันในวันที่ 6 ธันวาคมปีนี้ ก็หวังว่าพวกเรา คงจะจำชีวิตเดิมๆของเราได้ที่อยู่ใน สถาบันแห่งนี้ตั้งแต่เป็นวิทยาลัยครูจนถึงปัจจุบัน ก็อยากให้พวกเรากลับมา ในฐานะเป็นศิษย์ เก่า เหลืองดำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เชิญชวนพวกเราทุกคนครับขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองประจำปี 2557
พบปะน้องพี่ สังสรรค์ร่วมรุ่น ร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 90 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย
อย่าลืม 6 ธันวาคม 2557 แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
สอบถามรายละเอียดและสำรองโต๊ะได้ที่ กองพัฒนานักศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-431